สวัสดีครับ โอ้โห กลับมาเจอครับแล้วนะฮะ นานๆทีเจอกันนะครับ ในรายการตะลุยปาร์ตี้ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มางาน Black and Pink Carpet นะครับ เป็นการเปิดตัวร้านใหม่ล่าสุดในเมืองไทยของเรา แต่นี่ไม่ใช่ร้านใหม่นะฮะ เพราะนี่คือร้านสาขาที่ 10 แล้วของร้าน Osha นั่นเองนะครับ Osha จริงๆนะฮะ มีสาขากว่า 9 สาขานะครับที่ซานฟรานซิสโก แต่นี่เป็นสาขาแรกของเขาในเมืองไทย นับว่าเป็นสาขาที่ 10 แล้วทั่วโลกรวมกันแล้วนะฮะ ที่นี่เนี่ยเป็นร้านอาหารไทยแต่ว่าบวกเป็นบาร์ด้วยเขาเรียกว่า Osha Thai Restaurant and Bar นั่นเอง เขาว่ากันว่าภายในร้านนี้นะฮะตกแต่งได้อย่างสวยมากนะครับ รวมถึงอาหารของเขาก็ทั้งสวยแล้วก็อร่อยเหมือนกัน ซึ่งอย่างด้านหน้าตรงนี้นะฮะสังเกตไหมว่าดูอลังการมากนะครับ เป็นการทำแบบ mapping ในเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับ และเขาบอกว่าจะมีเรื่องโขนเนี่ยเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ภายในร้านของเราด้วย จะเป็นยังไงนะฮะต้องติดตามตลอดทั้งคืนนี้นะครับกับรายการตะลุยปาร์ตี้ แต่ว่าตอนนี้ท็อปขอไป register เข้างานก่อนแล้วกันครับ และตรงนี้นะครับเป็นจุด register นะครับอยู่ด้านหน้าของร้านนั่นเอง สีชมพูแบบ shocking pink มาก สวัสดีครับ ของผมต้องตรงไหนฮะเนี่ย หมอครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ ผมไม่คิดเลยว่าจะเจอคุณหมอที่นี่ในธุรกิจร้านอาหารแบบนี้จับพลัดจับผลูมาทำได้ยังไงครับเนี่ย
เป็นความชอบจริงๆแล้วหมอชอบเขาอะไรที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็เป็น
ครับ
art นะฮะแล้วก็
ครับ
รู้จักแบรนด์นี้มานานแล้วที่ซานฟรานซิสโกที่
ครับ
ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมาก
ครับ
นะสูงมากๆใครที่อยู่ทางซานฟรานซิสโกเนี่ยไม่รู้จักเนี่ยไม่มีเลย
ครับ
นะฮะหมอก็เลยได้คุยกับ owner เขานะฮะแล้วก็นำเป็นสาขาแรกที่ออกมาจากซานฟรานซิสโกคือที่กรุงเทพของเรา
ครับ ครับแต่ทราบมาว่าร้านที่เนี่ยเป็นสาขาที่
นะครับ
10
ครับ
เมื่อรวมแล้วทั้งหมดนะครับ เพราะที่นั่นมี 9 สาขา แต่ร้านนี้เขาบอกอลังการที่สุดเลย
ใช่เพราะว่าอาหารไทยมาขายคนไทยเราต้องทำให้ประทับใจนะครับทั้งรสชาติการตกแต่งแล้วก็ดีไซน์
ครับ ต้องถามก่อนว่าทุกอย่างมันดูมีแบบ detail เยอะมาก ใช้เวลานานมากไหมครับ กว่าจะมีวันนี้
1 ปีครับ
1 ปีเต็มๆ
1 ปีในการเขียนแบบในการเตรียมงานในการคัดสรรและการเซตเมนูนะฮะแล้วก็ได้ส่งเชฟเนี่ยไป คุยงานที่ซันฟรานด้วย
อืม
นะครับประมาณ 1 เดือน
ครับ
นะครับเพื่อให้ออกมาดีที่สุด
ครับ
นะครับ
พอวันนี้ร้านเปิดมาได้สักพักนึงแล้วแล้ววันนี้เป็น grand opening รู้สึกไงบ้างครับคุณหมอครับ
รู้สึกหายเหนื่อยเล็กน้อยเดี๋ยวจะมีสิ่งที่ต้องทำอีกหลายๆสาขาในอนาคตด้วย
ครับ เยอะเหมือนกัน ครับ
นะครับ
คาดหวังอะไรกับร้านนี้บ้างครับมันแตกต่างไงบ้างกับคลินิกฮะที่คุณหมอดูแลอยู่
อ๋อร้านนี้เป็นจริงๆเราก็อยากเป็นตัวแทนของคนไทยนะฮะที่ทำให้ อาหารไทยดีไซน์เป็นไทยๆเนี่ยไปสู่ ชาวโลก
ครับ
ให้เขาภูมิใจนะครับว่าเราเป็นยังไงด้วย
ครับ
นะครับ
ก็ร้านนี้จะเป็นร้านที่สามารถจะ present ความเป็นไทยได้และความเป็นอินเตอร์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณหมอครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนิวนะครับสวัสดีครับคุณต่ายครับทราบมาว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งของร้าน Osha ที่อเมริกาใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นตรงนั้นมันเริ่มมาได้ยังไงอะครับเหมือนบอกว่าชอบเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วด้วย
เป็น ทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็เราก็อยากจะมีร้านที่โน่นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าไปอยู่ที่โน่น
ฮะ ครับ
ก็อยากจะหาอะไรทำแล้วก็อยากมีร้านเป็นของตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้นค่ะ
ครับ แล้วทำมีท่าไหนครับจากร้านเดียวกลายเป็น9ร้านแล้วที่ซานฟรานนะครับ
ก็ต้องพัฒนานะคะทำงานก็ต้องพัฒนาดูว่าตลาดเป็นยังไงมันก็พอตลาดแบบ
ครับ
open ให้เราไปเรื่อยๆเราก็ลองขยับขยายแล้วก็รู้สึกว่าดีค่ะก็เลยขยับขยายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ขยับขยายมาถึงเมืองไทยแล้วเป็นสาขาที่10รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกก็ <chuckles> รู้สึกดีมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้จากเมืองนอกมาอยู่ที่เมืองไทย
ฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะทำอะไรที่คิดว่าแบบอยากมาทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีก็มีคุณหมอคุณโจ้มา ชวนทำตรงนี้
ครับ
ก็ดีมากเลยค่ะ
แล้วรู้สึกไงฮะกับร้านนี้ข้างในเขาเข้ามาแล้วแบบตกแต่งแบบอลังการมาก
อลังการค่ะ <chuckles> อลังการมากค่ะ
ครับ ผมไม่เคยไปที่ซานฟราน
ดีใจมาก
ที่ซานฟรานอลังการแบบนี้ป่ะฮะ
น้อยกว่านี้หน่อยอะ <chuckles> น้อยนิดนึง
น้อยน้อยน้อยกว่านี้นิดนึง เรื่องอาหารนะฮะอาหารที่นั่นกับที่นี่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างไหมฮะ
ไม่มากค่ะเพราะว่าค่อนข้างออกจากฟิวชั่นเหมือนกัน
ไม่มากค่ะ
ที่นั่นก็ฟิวชั่นอยู่แล้ว
ฟิวชั่นอยู่แล้วค่ะแล้วก็เราก็มี
ฟิวชั่นอยู่แล้วค่ะ
signature ของเรามาที่นี่หลายจานนะคะ
รู้สึกไงกับเชฟหนุ่มของเราบ้างครับ
ดีมากค่ะเป็นเชฟที่มีฝีมือค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับกลับประเทศไทยของเรานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ พี่ป๋อครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าพี่ได้เข้าไปข้างในยัง
ยังไม่ได้เข้าเลยเห็นเขาบอก
นี่คือเราเจอหน้านี่แบบว่าข้างในอลังมากนะ
เห็นเขา จริงป่ะ
อืม
คือเห็นข้างหน้าก็อลังเลยนะมาไกลก็เห็นแบบโปรเจคเตอร์ยิงโอ้โหสวยมากเลย
ครับ ชุดใหญ่อ่ะ
ชุดใหญ่เต็มที่ใช่ไหม
<laughs> เขาบอกการตกแต่งเนี่ยที่เนี่ยแบบเขาเน้นแบบรายละเอียดมากรวมถึงอาหารด้วยที่มาจากทางเชฟหนุ่มเห็นบอกพี่สนิทกับทางเชฟหนุ่มเนี่ยอาหารที่ของเขานี่เป็นยังไงครับพี่
ผมจะบอกว่าต้นกำเนิดของเชฟหนุ่มเนี่ยอยู่ที่ผมเลยครับ
มันคือยังไงพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะสมัยที่เราเรียนอยู่ที่อังกฤษด้วยกันเนี่ยครับเชฟหนุ่มเขาก็ทำอะไรให้ผมกินตลอดเลยวันเวลาเนี่ยมันได้ขัดเกลาฝีมือจนเขาเป็นเชฟชื่อดังไปแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
ครับ
คือเราตั้งต้นมาด้วยการรู้สึกเราดีใจแทนเขาแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
เขาเก่งจริงๆการทานอาหารสมัยนี้มันต้องมีแฟชั่นด้วยมัน
มันต้องทันสมัย
ต้องมีเทรนด์มันต้องมีกระแสมันต้องมีอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเชฟหนุ่มน่าจะตอบโจทย์การทานอาหารสมัยใหม่ได้ดี
ครับแล้วพี่ได้มีโอกาสแบบริมรสแบบรสอาหารของเขาณตอนนี้ป่ะว่าในยุคนี้เขาทำอาหารยังไง
ยัง
แตกต่างจากแต่ก่อนไหมตอนสมัยอยู่อังกฤษอย่างเงี้ย
บ อกตามตรงเลยว่ายังเพราะต่างคนต่างงานยุ่ง
อืม อืม
แล้ววันนี้ก็เลยจะมาที่ Osha นี่เพื่อพิสูจน์คือยังไม่อยากจะคุยกันไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปพิสูจน์ก่อนว่าเชฟหนุ่มจะเป็นยังไง
ได้ครับงั้นเต็มที่เลยครับพี่ป๋อครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณปั้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ท็อปครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่คุณปั้นนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการร้าน Osha เองนะครับคุณปั้นครับนี่ผมอยู่ด้านนอกมาดูอลังการมากเลยตรงนี้จะมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างครับ
ผมยินดีต้อนรับครับ ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับของร้านเราเลยจุดเด่นที่เราเล่นนะครับก็จะเป็น 3D mapping นะครับผมตอนคืนเนี่ยเราจะฉายภาพ
อืม
3D ซึ่งยิงมาจากโปรเจคเตอร์ตรงนั้นนะครับภาพก็จะเป็นหนุมานอมพระพลาเปลี่ยนไปเรื่อยให้ความสนุก
ครับ
lively เหมือนกำลังเดินเข้าปากหนุมาน
ครับ ครับ
อย่างนั้นเลยครับ
และด้านในนี่เดี๋ยวจะมีอะไรเป็นไงบ้างครับที่นี่เขาบอกจะมีคอนเซปต์ในการตกแต่งร้านที่ไม่เหมือนใครด้วย
ไม่เหมือนใครจริงๆครับผมให้ความรู้สึกแบบทั้งสนุกนะครับแล้วก็มีความเป็นไทยนะครับแต่ไม่ซ้ำใครจริงๆเดี๋ยวยังไงเรียนเชิญด้านในดีกว่า
อืม ครับ ได้ครับเดี๋ยวตามเข้ามาดูด้านในเลยดีกว่านะครับ
ครับผม